ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่ผมอาม่า Lk กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมา ให้ทุกคนเนี่ยดูคอมโบนรกกันนะครับผมทุกคนซึ่งคอมโบนรกที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ เป็นทางด้านของหยุดเวลา Ranger 5 วินะครับผมทุกคน แล้ว Ranger ที่ผมจะ draft ไปก็จะมีอยู่ น่าจะ 4 ตัวนะครับผมทุกคนที่ผมจะทำการ draft ไปนะก็คือ มีทางด้านของเอเลนเอลิสนะครับผมทุกคนแล้วก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะที่ผมกำลังจะเอาไปนะ อยู่ไหนวะ รีวายนะผมตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้ผมต้องสลับเอาบากิออกนะผมทุกคนให้ทุกคนดูความสามารถเจ๋งๆไปเลยนะผมทุกคนว่า มันเจ๋งกันขนาดไหนนะผมทุกคนก็ เดี๋ยวต้องรอรับชมนะว่ามันจะเฟี้ยวมันจะโหดขนาดไหนนะผมทุกคน โอเคผมขอหาตัวเอาลงแป๊บนึงเอาแทนตัวอะไรดีวะ แทนดุริยางค์แล้วกันนะผมทุกคนโอเค ก็คอมโบที่จะเล่นก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมทุกคน คือผมบอกเลยว่า ผมได้ลองเล่นแล้วนะผมทุกคนซึ่งพอปล่อยตัวไปได้สักประมาณ เกือบนาทีอ่ะคือ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบไม่ออกมาเลยนะผมทุกคนเป็นคอมโบที่ผมแบบ เพิ่งคิดได้เลยว่าแบบว่าถ้าลองเอาตัวพวกนี้ไปเล่นใน PVP อ่ะมันจะโหดกันขนาดนี้นะผมทุกคน ก็เอ้านี่ <coughs> ยังไม่ได้เปิดเลยนี่หว่าโอเคเดี๋ยวมาเปิดหน่อยนะผมทุกคน <laughs> จะได้ไหมเนี่ยเป่ง <laughs> คือมีคนได้ไปนะถึง 25 ตัวเลยทีเดียวนะผมทุกคนซึ่ง <coughs> ตัวนี้N อะไรวะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ NFT เหรอ ใช่ปะผมก็ไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไรนะอุ้ย มาถึงก็ได้เลื่อนขั้นเลย นะผมทุกคนนี่ยังไม่ทันเล่นเลยนี่ อ๋อเกมตั้งรับชนะนะผมทุกคน ก็พออย่างที่ผมบอกนะพอผมได้ตัวทางด้านของ พวกบาวล็อกมาอย่างเงี้ยนะผมทุกคนก็ทำให้ทีมผมเล่นสบายขึ้นเยอะเลยนะผมทุกคนโอเคก็ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะผมทุกคนว่า <coughs> เกมของผมเนี่ยที่ผมกำลังจะเล่นเนี่ย มันเป็นยังไงนะผมทุกคน โอเค ทีมแรกที่ผมจะเจอคือทีมนี้นะผมทุกคนเขาก็มีหยุดถึง5ตัวเลยทีเดียวนะ เอ้ย3ตัวปะเมื่อกี้ที่ผมดูนะโอเคเดี๋ยวเราไปวัดเชิงกันหน่อยนะผมทุกคนว่าเชิงใครจะหนากว่ากันนะ ที่ผมเอาบากิออกเพราะว่ามันจะได้ ไม่มีธาตุไฟเยอะเกินไปนะถ้าธาตุไฟเยอะเกินไปมันจะไม่ดีนะผมทุกคนโอเคผมก็เลยเอาบากิออกนะ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าความสามารถอันนี้มันจะทำให้เราเล่นสบายขึ้นหรือเปล่านะผมทุกคนโอเคกดใช้ไอเทมไปนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นได้เลยนะว่า Ranger ทีมเราเริ่มหายแล้วนะครับผมทุกคน เพราะแบบว่าสลับตัวหลักๆออกไปหมดแล้วมันก็เสีย buff ออกไปเยอะอยู่นะเนี่ย โอเคเดี๋ยว โหจะไหวไหมเนี่ย มันไม่มีรี skill นะผมทุกคนเราเลยน่าจะเล่นยากนะโอเคเดี๋ยวทำการแช่ไปก่อนนะ มันทำให้ผมเล่นยากนะพอไม่มีรี skill นะผมทุกคนเดี๋ยว ต้องขอปรับเปลี่ยนทีมใหม่นะผมทุกคน ไม่มี skill มันเล่นยากจริงนะครับ เดี๋ยวต้องขอปรับเปลี่ยนทีมใหม่เนาะ โอเคอันนี้ก็เล่นเท่าที่แบบว่าให้ combo หยุดเวลา5วิมันล้างผ่านไปนะครับผมทุกคน ล้างผ่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้บาวล็อกเนี่ย ได้เล่นหน่อยนะผมทุกคนโอเค เดี๋ยว เอาจริงก่อนอัดคลิปเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยได้ไอคิดอะไรก่อนมานะคือผมถ้าผมอยากอัดตอนไหนผมก็อัดเลยนะผมทุกคน ที่ทุกคนไม่เห็นบางวันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า ถ้าผมแบบเบื่ออย่างเงี้ยถ้าผมไม่เบื่อจริงผมก็ไม่มาอัดคลิปนะผมทุกคน ถ้าผมคิดอะไรไม่ออกผมก็ไม่มีอะไรจะอัดเนาะผมก็ไม่อยากให้ทุกคนดูแบบว่าคลิปแบบว่าที่ไม่ค่อยสนุกนะผมทุกคนผมก็อยากให้ทุกคนดูคลิปสนุกสนุกเนาะโอเคนี่ คอมโบนี้ก็น่าจะใช้ได้ผลนะเดี๋ยวผมว่าผมเอา <coughs> รีวายออกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อน ผมต้องใส่บากิลงไปแทนนะครับ แล้วก็เอารีวายสลับมา เปลี่ยนกับทางด้านของ โอลิเวอร์หรือว่าอาม่าดีแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนกับ โอลิเวอร์แล้วกันนะผมทุกคนโอเคครับก็ เดี๋ยวมาเล่นเซตนี้กันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงนะผมทุกคน เอาโอลิเวอร์ออกตัวยืนแทน ก็จะมีแค่อาม่าตัวเดียวนะเอเลนก็น่าจะกระโดดดึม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 เข้าไปนะผมทุกคนไม่อยากเจอตัวบินนะผมเกลียดเอาตัวบินเข้าไปนะผมทุกคนโอเค เดี๋ยวมาวัดกับทีมที่ไม่มีตัวบินกันเลยดีกว่าเนาะ โหทีมนี้น่ากลัวจัด แต่เขาไม่มีไอหยุดเวลา Ranger เลยนะเราก็จะหวดเลยแล้วกันนะผมทุกคน ให้ โชว์ศักยภาพความแข็งแกร่งของ หยุดเวลา5วิกันนะผมทุกคนว่ามันแข็งแกร่งกันขนาดไหนเนาะ โอเคนะผมทุกคน ต้องได้วัดกันหน่อยนะครับ เฮ้ยเขาก็มีนี่ว่าน่าจะมีตัวเดียวปะ รีวายนะน่าจะมีตัวเดียวจริงๆด้วย นะครับผมมองไม่ถี่ถ้วนนะผมทุกคน พยายามให้ความสามารถเราออกไป ทำเกมนะครับผมทุกคน แต่ก็พึ่ง damage ของบาวล็อกนะ โอเคเราก็พยายามดูตัวนะว่าความสามารถเรามันออกหรือเปล่านะโอ้โห ทีมผมคือแบบว่าไขว้เขวมากตอนนี้นะครับ โอเค คือแบบว่า นะทีมผม แป๊บนึงเราจะไหวไหมเนี่ย เร็วช่วยหน่อย นะครับ ความสามารถจริงๆความสามารถนี้มันก็จะไปดักทางพวกที่ ใช้เกมในเกมตั้งรับตัวน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับความสามารถนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะ โอเคพอเราเล่นอย่างนี้เราก็สบายขึ้นเยอะนะครับโอ้สล็อตมันก็ยังสตันน่ากลัวเหมือนเดิมเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยเนี่ยสล็อตเนี่ยสตันแบบน่ากลัวจัดอ่ะคือผมทำให้ทีมผมเล่นค่อนข้างยากนะ ถ้าสล็อตมันมาในตู้โคตรโคตรมืดเนี่ยผมก็อาจจะสุ่มนิดๆหน่อยๆนะครับผมทุกคน ก็ไม่ได้สุ่มเยอะหรอกนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเกมที่3กันเลยดีกว่านะผมทุกคนว่าเราจะเจอทีมไหนนะ ขอเลือกทีมแป๊บนึงนะเพราะว่าถ้าตีทีมไปแบบมั่วๆสุ่มๆเนี่ยคือผมอาจจะแพ้ได้นะผมทุกคน ลีกมาสเตอร์เนี่ยมีคนมีโดนแน่นอนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ต้องเลือกตีนิดนึงนะ โอ้โหมีทีมไหนที่แบบว่าไม่มีตัวบินไหมเนี่ย โอเคทีมนี้เรามา ใช้ความสามารถแบบว่าเห็นชัดๆกันเลยดีกว่านะผมทุกคนว่า มันจะเห็นชัดกันขนาดไหนนะสำหรับความสามารถนี้นะผมทุกคนโอเคก็เริ่มมาเลยดีกว่าเนาะ หมดไปนะครับ อย่าไปกลัวความสามารถเราค่อนข้างที่จะเจ๋งนะครับ โอเค นะครับ โหสล็อตน่ากลัวเหมือนเดิมเลย โอ้โหบอทฉลาดด้วยประเด็น โอ้โห โดนอัดหน้าบ้านอย่างนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับโอ้โห ครับผมก็ <coughs> เดี๋ยวผมขอเอาคอมโบนรกอันเนี้ยออกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะผมทุกคนตอบตาสุดท้ายนะผมจะให้ทุกคนดูแบบเห็นกันชัดๆเลยนะว่า มันดีหรือเปล่าเนาะโอเค เอารีวายออกแล้วกันนะผมทุกคนโอ้เกียร์นี้ผมก็ใส่ไม่ดีนี่หว่า ใส่เกียร์กากให้แว่นตากากโพด เดี๋ยวตาท้ายเดี๋ยวผมจะดึงแบบประสิทธิภาพสูงสุดออกมาให้ทุกคนดูเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนแว่นตาแป๊บ แว่นตานี้ไม่น่าไหวนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการเปลี่ยนแป๊บนึง โอเคครับผมก็ได้ทำการสลับเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวไปดูเกมที่4เลยดีกว่านะผมทุกคนว่าเราจะหวดทีม นี้ไหวหรือเปล่าโอเคเปิดมาทีมแรกก็เจอเลยเราหวดกันเลยดีกว่านะผมทุกคนว่าเราจะไหวหรือเปล่านะ ซึ่งจริงๆธาตุน้ำผมมีโพไซดอนตัวเดียวผมก็ไหวชิลแล้วนะผมทุกคน แต่เอาเอลลี่มาใส่เพื่อแบบว่าจะดึงความสามารถขั้นสุดมานะผมทุกคนให้ทุกคนเห็นความสามารถจุดเวลา Ranger 5วิกันไปชัดๆเลยว่ามันโหดกันขนาดไหนนะผมทุกคนอุ้ยผมโดนอะไรวะ โดนอะไรวะน่ะโอ้โหโดนหนอนใบ แบบเขาขึ้นลีก Master มาเจอทีมค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรเลยนะผมทุกคน โอเคครับเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยโอเคกดแช่แข็งไป มาดูตัวที่เขาปล่อยกันนะว่าตัวเขาปล่อยยังปล่อยรัวๆอยู่เปล่านะถ้าปล่อยรัวๆอยู่แสดงว่าความสามารถเรา ใช้ติดค่อนข้างที่จะน้อยนะผมทุกคนแต่เห็นไหมนี่ตัวไม่ออกมาเลยนะผมทุกคนแสดงว่าความสามารถหยุดเวลา5วิของเรา ถือว่ายังใช้ดีอยู่นะผมทุกคนโอเค แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะผมทุกคนแค่รู้ว่ามันยังติดดีอยู่อันนี้ก็ คือเป็นโชคดีนะนี่เห็นไหมตัวมันก็ออกมาทีละตัว2ตัวอย่างเงี้ยนะผมทุกคน ถ้าความสามารถมันหมดมันก็จะออกมาบูมแบบ เพียบๆเลยนะผมทุกคนแต่ถ้าออกมาน้อยมันก็จะเป็นอย่างที่ เห็นไปเมื่อกี้นะผมทุกคนว่ามันออกมาน้อยจริงๆนะโอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่านะผมว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะสำหรับตอนนี้แต่ผมว่าน่าจะชนะได้แบบ เหนื่อยหน่อยนะผมทุกคนสำหรับลีกนี้นะผมว่าผมขึ้นมาผมเหนื่อยนะผมทุกคนขึ้นมาแบบเหนื่อยแน่นอนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะผมทุกคน เป็นตาที่ค่อนข้างที่แบบว่า ชี้ชะตากรรมสุดๆเลยนะผมทุกคนว่าจะแพ้หรือเปล่านะสรุปก็ชนะมาได้นะผมทุกคนแต่ก็ เสียไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่โอ้โหผมบอกแล้วว่าต้องมี โดนแน่นอนจริงๆนะพอขึ้นลีก Master มามันต้องมีสักประมาณอย่างน้อยเลยต้องมีสักประมาณชิ้น2ชิ้นนะผมทุกคน ทีมนี้ที่ผมแพ้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะโอเคมีจริงๆด้วยนะผมทุกคนเห็นไหมมีชิ้นเดียวก็ชนะทีมผมได้แล้วมีแค่บากิ ส่วนทีมนี้ก็น่าจะมีนั่นไงเห็นไหมมีจริงๆด้วยนะผมทุกคนโอเคก็ ประมาณนี้เนาะขึ้น Master มาก็ตึงมือโคตรแล้วดูเกียร์ทีมผมคือแบบว่า ร่อยหลอจัดนะครับมีแค่คริสต์มาสแล้วก็มีเกียร์7ดาว 2-3 ชิ้นเองนะผมทุกคน โอเคครับก็ประมาณนี้นะผมทุกคนสำหรับเกียร์ผมเนาะก็ คือสำหรับเกียร์นี่คือมันสุ่มได้ค่อนข้างที่จะเกลือมากๆเลยนะผมทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คอมโบนรกมาเยือนแล้วนะ